จุนโตะ นาคาทานิต้องการรวมแชมป์พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นจุนโตะ นาคาทานินักชกหมัดหนักชาวญี่ปุ่น ก็ระเบิดฟอร์มหยุดเดวิด เควล่าไปได้ในยกที่ สาม ทำให้ทางจุนโตะป้องกันแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นแบนตัมเวทเอาไว้ได้สำเร็จ โดยรูปเกมการชกก็เป็นทางจุนโตะที่ไล่อัดด้วยหมัดซ้ายอันทรงพลังใส่ทางนักชกชาวเม็กซิกัน จนทำให้เขาล้มลงในช่วงเหลือเวลาอีกไม่มากในยกที่ สาม แต่คุเอล่าก็ล้มลงไปอีกครั้ง จากนั้นคุเอล่าก็พยายามลุกขึ้นสู้ แต่ก็โดนจับแพ้ไป หลังการชกจบลง จุนโตะ นาคาทานิก็ได้เปิดเผยว่า ผมอยากจะชกรวมเข็มขัดในรุ่นแบนตัมเวท และผมก็มีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะก้าวไปข้างหน้า จุนโตะ นาคาทานิ แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นแบนตัมเวทกล่าว ส่วนคู่อื่นที่น่าสนใจ เซยะ ซึซึมิ แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นแบนตัมเวท ทำได้แค่เพียงเสมอกับผู้ท้าชิงเพื่อนร่วมชาติไดโกฮิกะ หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ ทั้ง สาม เสียง ทำให้เข็มขัดของเซยะ ซึซึมิยังอยู่กับเขาเหมือนเดิม โดยหลังจบไฟท์ซึซึมิ เขาได้กล่าวว่า ไดโกฮิกะแข็งแกร่งมาก ผมไม่คิดว่านี่จะเป็นการชกที่ประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าผมจะแข็งแกร่งขึ้นสำหรับการชกในครั้งต่อไป ส่วนคู่ที่ สาม เทนซิน นาซึคาวะ สามารถเอาชนะเจสันโมโลนีนักชกชาวออสเตรเลียด้วยคะแนนเอกฉันท์ เก้าสิบเจ็ดต่อเก้าสิบสาม สองเสียง และ เก้าสิบแปดต่อเก้าสิบสอง ทำให้เทนซิน นาซึคาวะ ขึ้นชกมวยสากลอาชีพมาแล้ว หก ครั้ง เอาชนะไปได้ทั้ง หก ครั้ง และยังไร้พ่ายนั่นเอง